โอเค วันนี้มาทำเล่น Crossy Road นะ Crossy Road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  นะครับ Crossy Road ต้องพูด Crossy Road อีกกี่รอบอะโหลดช้านิดนึง ผมก็เคยเล่นมาแล้ว อือฮึเดี๋ยวลงไปข้างล่างโอเค โอเค นี่ ผมมาสุ่มได้หลายตัว โอเค นี่ เล่นแมนควีนการ์ดดีกว่า ครับ เดี๋ยวตอนท้ายวิดีโอผมจะแข่งกับน้องครับ ฮึบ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 อ้าครับผมสูงสุดคือร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบเจ็ด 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 โอเค อ่า เรามีอันเนี้ยเป็นวิดีโอเพื่อได้เงินฟรีครับ แล้วก็ไปสุ่มตัว ครับ ปิดเสียงไว้ เพื่อ copyright อือหืออะไรอะเปิดเสียงต่อได้ เห็นไหมครับ เราจะได้ยี่สิบเหรียญ โอเคอึ๊บอือฮึ โอ้มีอือหือเนี่ย อันเนี้ย ลองตั้งใจเล่นดีๆครับ เออเอออือฮึฮึฮึโอ้ รอดได้ไงเมื่อกี้ตุ๊บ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 ได้เจ็ดสิบสองนะไม่เป็นไรโอเค แล้วอันนี้ก็จะทำ challenge หนึ่งครับ คือแตะรัวห้ามหยุดครับ ผมจะได้เท่าไหร่ ผมผมได้สาม มีโอกาสอยู่แค่สามครั้ง อันแรกได้สามครับ อันที่สอง อันที่สองก็ได้สาม อันที่สามได้เก้าครับ และมีให้สุ่มตัว เล่นฟรี เล่นเป็นช้างน้อย น่ารัก ทำอะไรได้เนี่ย นั่น ตายโลด โอ้ ดีมากครับ อ่า พวกสัตว์อันนี้เราก็สามารถ unlock ในเกมได้ อ๋อ อ๋อ โอ้ อืม อือฮึ ดิสโก้อะ เป็ดน้อย อ้า ชนเลยเต็มๆ เราก็สามารถสุ่มตัวนะครับ ถ้าเผื่อมีตัวเยอะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนก็กด random มันก็จะ random ให้เรา เอ้ได้ fish and chips วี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 ขอโทษครับที่วิดีโอแรกคือ Ghost C นะครับ มัน มันไม่ได้โพสต์ต่อ เพราะว่าผมได้ลบเกมนั้นไปแล้ว เสียใจด้วยครับ อ่ะ จมน้ำมา ก็ คือตอนนี้น้องผมไม่ว่างครับ ขอเป็นวิดีโอหน้าครับ แค่นี้ครับ ก็วิดีโอก็มีแค่นี้ครับ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์นะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ